วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมใหม่นะครับ ซึ่งผมไปค้นพบมานะครับใน Play Store นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วพนักงานเงินเดือนอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบชีวิตไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมเจอแบบคนที่ทำงานกดขี่ข่มเหงแฟนก็ถูกจับไปอันนี้นะเรื่องนะ เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานนะครับต่อแบบบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยใครก็ได้ช่วยลูกด้วยนะครับคนที่มาช่วยนะครับก็เป็นพระเจ้านะครับแต่เป็นพระเจ้าหมานะครับผมเป็นหมาน้องมีมชิบะนั่นเองครับที่เราคุ้นเคยเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูปิ้ง นี่เป็นน้องตัวนี้ อย่างแรกเลยเกมนี้เป็นระบบ Idle Time ที่พิเศษนะครับ ปกติ Idle Time เนี่ยเราก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวใช่ไหมแต่ทุกคนจะเห็นว่าอันนี้คือตัวเรานะครับ มันปาน้องหมาชิบะออกไปอยู่นะครับคุณผู้ชม คือ Idle Time เกมนี้มันมีทีม เรียกว่าเราเลี้ยงน้องหมาเขาอยู่ในทีมเพราะว่าเทพเจ้าหมาเนาะเขามาช่วยเหลือชีวิตเรานะครับ มันก็จะมีน้องหมาแบบต่างๆนะครับ อยู่ในทีมเราเราก็สามารถจัดทีมลงไปได้ มันก็จะตีมอนไปเรื่อยใช่ไหมแล้วก็ผ่านด่านแล้วดูหน้าเราดิ อย่าลืมกดติดตาม BaVinciplay
I'm waiting.
X Dogs. Download to get 999 draws.
สวัสดีคนดูทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง BaVinci วันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมใหม่นะครับ ซึ่งผมไปค้นพบมานะครับใน Play Store นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เดี๋ยวเราไปหาโหลดกันได้นะครับผมเป็นเกมแนว Idle Time นะครับแต่ว่าที่พิเศษและผมชื่นชอบมากเนี่ยคือตัวละครทุกคนมันปั่นสุดๆนะครับคนจะเห็นแบบว่าตัวละครที่มันคุ้นเคยแล้วก็เป็นมีมปั่นๆนะครับใครที่ชื่นชอบแนวมีมเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้ โดยเกมนี้เขามีเนื้อเรื่องด้วยละแกไม่น่าเชื่อว่า Idle Time จะมีเนื้อเรื่อง คือมันประมาณว่าเราเป็นแบบพนักงานเงินเดือนอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบชีวิตไม่ดีอ่ะคุณผู้ชมเจอแบบคนที่ทำงานกดขี่ข่มเหงแฟนก็ถูกจับไปอันนี้เนื้อเรื่องนะ เสร็จแล้วเราก็อธิษฐานนะครับต่อแบบบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยใครก็ได้ช่วยลูกด้วยนะครับคนที่มาช่วยนะครับก็เป็นพระเจ้านะครับแต่เป็นพระเจ้าหมานะครับผมเป็นหมาน้องมีมชิบะนั่นเองครับที่เราคุ้นเคยเนี่ยผมขึ้นรูปให้ดูปิ้ง นี่เป็นน้องตัวนี้ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาอธิบายระบบหลักๆนะครับของเกมนี้นะครับให้เพื่อนๆแบบเข้าใจแล้วก็เล่นแบบสนุกสนานถึงมันจะเป็นเกม Idle Time ครับแต่มีความพิเศษนะครับเดี๋ยวพิเศษยังไงนะครับเพื่อไม่การเสียเวลานะครับเราไปดูกันเลย อย่างแรกเลยเกมนี้เป็นระบบ Idle Time ที่พิเศษนะครับปกติ Idle Time เนี่ยเราก็จะเป็นตัวละครตัวเดียวใช่ไหมแต่ทุกคนจะเห็นว่าอันนี้คือตัวเรานะครับมันปาน้องหมาชิบะออกไปอยู่นะครับคุณผู้ชมนี่ซึ่งเราสามารถกดคลิกได้ คือตอนเริ่มเล่นเกมเนี่ยเราจะยังไม่มีอาหารอะไรตรงนี้นะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องกดคลิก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 ในการปาน้องหมาชิบะออกไปก่อน แต่ว่าพอเล่นไปแป๊บเดียวเท่านั้นเองอ่ะมันจะให้อาหารนะทุกคนแล้วเราก็เอามาให้ อาหารตรงนี้พอเราให้อาหารตรงนี้เนี่ยมันจะมีเกจเวลาคุณผู้ชมนั่นก็คือระบบ Idle Time นั่นเองเพราะว่ามันก็จะตีมอนไปเรื่อยใช่ไหมแล้วก็ผ่านด่านอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่ได้เป็นคนผ่านด่านคนเดียวทุกคนคือ Idle Time เกมนี้มันมีทีมเรียกว่าเราเลี้ยงน้องหมาเขาอยู่ในทีมเพราะว่าเทพเจ้าหมาเนาะเขามาช่วยเหลือชีวิตเรานะครับมันก็จะมีน้องหมาแบบต่างๆนะครับอยู่ในทีมเราเราก็สามารถจัดทีมลงไปได้และเมื่อมันเป็นระบบ Idle Time นะทุกคนเราก็สามารถเคลม Reward ได้นั่นเองนะครับเราสามารถกดเนี่ยตรงนี้ปะมันจะมีกระถางตรงนี้เราสามารถกดเข้าไปแล้วกดรับคลิกเดียวนี่มันก็จะได้ของมานะครับนอกจากที่เราจะได้ของตรงเมื่อกี้เนี่ยมันจะให้กล่องมาด้วยคุณผู้ชมซึ่งเราสามารถกดแท็บตรงนี้นะเป็นกล่องซึ่งตรงนี้เห็นไหมทุกคนมันก็จะได้กล่องมามันก็จะเก็บไว้เองคือกล่องเนี่ยจะมีหลายระดับมากทุกคนไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่สีเขียวสีฟ้าสีม่วงสีทองเนาะเรียกว่าทองหรือส้มส้มนะครับแล้วก็แดงนั่นเองนะครับโดยที่ทุกครั้งที่เราเปิดกล่องเนี่ยมันจะมีเกรดตรงนี้เห็นปะถ้าสมมุติว่าผมเปิดกล่องได้ครบ100แต้มมันก็จะได้กล่องสีส้มมาอ้าวแล้วมันนับแต้มยังไงอันนี้ง่ายๆเลยนะครับสีเขียวเนี่ยให้1แต้มเราเปิด1กล่องมันจะเพิ่มตรงนี้1แต้มสีฟ้าจะให้10แต้มนะครับผมสีม่วงเนี่ยให้ประมาณ30แต้มคุณผู้ชมและสีส้มเนี่ยก็ประมาณ50แต้มนั่นเองถ้าเราได้กล่องแรนะครับเราก็จะได้แต้มตรงนี้เร็วขึ้นอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูสมมติว่าผมกด20แต้มพอดีเนาะเปิด10ชิ้นก่อน เนี่ยมันก็จะได้ทรัพยากรมารวมถึงเรามีสิทธิ์ได้นี่นะคุณผู้ชมน้องหมาตัวละครอ่ะต่อไปเป็นส่วนของตัวละครและการจัดทีมนะเพื่อนๆจะเห็นว่าผมมีน้องหมาใช่ไหมแต่ละแบบนะแบบว่า parody นะมีปั่นๆนะครับอยู่ในทีมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันสามารถจัดทีมได้แล้วก็สามารถเปิดสุ่มตัวละครได้โดยที่เพื่อนๆสามารถมากดที่น้องหมาตรงนี้ครับข้างล่างอ่ะเมื่อกดไปแล้วนะครับหน้าแรกนะครับตรงนี้นะครับมันจะเป็นตัวละครที่อยู่ในทีมเราทั้งหมดนะครับจะเห็นว่าน้องผมเนี่ย น้องผมวะน้องหมาในทีมผมเนี่ยก็จะมี น้อง Super Dog อะไรอย่างนี้นะคุณผู้ชมซึ่งอันนี้ผมโชคดีมากนะผมเปิดไปเรื่อยเว้ยแล้วผมได้น้อง Super Dog อะซ้ำๆมันสามารถอัพค่าเลเวลได้เพื่อนๆสามารถไปที่สัตว์เลี้ยงอย่างนี้นะแล้วก็ไปกดที่น้องอย่างเงี้ยมันจะมีชิ้นส่วนคุณผู้ชมเนี่ยอัพดาวเห็นไหมมันก็สามารถอัพดาวให้น้องเก่งขึ้นได้นะครับก็จะมีตัวละครหลายตัวนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันนะครับสีแดงๆตรงนี้เนี่ยพื้นหลังสีแดงเนาะจะเก่งสุดนะครับรองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตานี้เลยคุณผู้ชมสีแดงสีส้มนะครับสีม่วงอะไรแบบนี้นะครับก็คือจะมีลำดับความหายากนะครับยิ่งหายากเนี่ยเราก็อัพเลเวลยากขึ้นแต่ถ้าอัพได้มันก็จะเก่งขึ้นตรงนี้เราสามารถอัพเลเวลตัวละครตัวเราด้วยนะครับแล้วก็ตัวในทีมได้ด้วยซึ่งเงื่อนไขก็คือน้องหมาเนี่ยในทีมเราเนี่ยจะอัพเกินเลเวลตัวละครหลักเราไม่ได้แล้วดูหน้าเราดิ <laughs> นี่สำหรับเกมนี้นะครับตัวละครเราก็จะมีความคุ้นเคยนะครับอย่างที่บอกมันจะมีเป็นเรื่องของความล้อเลียน parody นะครับก็จะมีอะไรที่เราคุ้นเคยนะครับอย่างเช่นดูนี่ เมดูซ่าดูดิ <laughs> อย่างเงี้ยหรือว่าเทพเจ้าซุดอย่างเงี้ยเป็นน้องสิงโตนะเป็นหมาแหละเป็นหมาสิงโตเหรอเรียกว่าอะไรอ่ะแล้วก็มีสายฟ้าด้วยนะครับอย่างที่ผมชอบสุดเนี่ยของผมเนี่ยกวนอูดูดิกวนอูขี่หมู เป็นหมาหรือหมูอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมีตัวละครเยอะมากนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกตัวปั่นที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็แนะนำเนาะให้เป็นตัวสีแดงเนี่ยก็จะเลิศสแมนแตนที่สุดนี่มีลิโป้ด้วยอ๋อลิโป้อย่างเท่หมาป่าไอ้หนุ่มกังฟู กังฟู fighting <laughs> อ่ะต่อไปเป็นการจัดทีมนะครับจัดทีมเนี่ยจะเห็นว่าข้างล่างเนี้ยมันจะมีหลายสายเห็นป่ะคุณผู้ชมเรียกว่าตำแหน่งละกันไม่ว่าจะเป็นนักรบนะครับแท้งนักฆ่านักเวท support แล้วก็นักดาบนะครับซึ่งอย่างที่รู้กันการจัดง่ายมากก็คือนักเวทกับ support หรือนักฆ่าควรไปอยู่หลังๆอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อมันทำ damage ได้เยอะๆนะครับส่วนนักรบหรือว่า super dog ของผมเนี่ยซึ่งเป็นแท้งเนี่ยก็มาอยู่ข้างหน้าได้นะครับผมเพื่อจะได้รับ damage นะคุณผู้ชมนอกจาก up level ตัวละครแล้วนะคุณผู้ชมเราสามารถที่จะอัพอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดเนี่ยเครื่องหมายดาบตรงนี้เนาะนอกจากน้องชิบะอันนี้เป็นทีมเนาะนี่ดาบตรงนี้นะครับก็คือเป็นอุปกรณ์ของเรานะครับซึ่งหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันเล่นมันจะเปลืองทรัพยากรหรือเปล่าเราต้องรอแบบได้น้องแบบเก่งๆมาก่อนหรือเปล่าเราบอกไม่จำเป็นนะเพราะว่าอะไรรู้ปะสมมุติว่าเพื่อนๆเปลี่ยนถ่ายเว้ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนถ่ายให้ดูละกันอ่ะสมมติเพื่อนๆเปลี่ยนสมมติพอเราอัพเนี่ยเลเวลไปอย่างเงี้ยแล้วอ่ะมันมีการอัพตัวละครไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วเราเฮ้ยได้ตัวละครที่เก่งขึ้นทำไงดีอ่ะเราสามารถเปลี่ยนถ่ายได้เดี๋ยวผมทำให้ดูมากดที่น้องหมาตรงนี้เนาะกดที่จัดทีมนะคะสมมติผมเอาน้องคลีโอพัตตาออกดีเป็นน้องหมาคลีโอพัตตานะเป็น support นะครับอ่ะเราเปลี่ยนออกเป็นอะไรดีอ่ะสมมติเปลี่ยนเล่นๆให้ดูมันสามารถกดสืบทอดได้นะคะสมมติว่าถ้าเรากดสืบทอดเนี่ย ทุกอย่างมันจะมาหมดเลยคุณผู้ชมเราเปลี่ยนเป็นตรงนี้แล้วนะเห็นปะเลเวลก็มาอุปกรณ์ก็มานี่แสดงว่าเราอัพไปได้เรื่อยๆเลยคุณผู้ชมนี่มันก็จะไม่ต้องแบบกังวลกระวายใจนะครับในการที่จะแบบว่าเปลี่ยนเป็นตัวไหนตัวไหนดีนะครับผมหรือว่าเราได้ตัวมาทีหลังทำไงดีนะครับอย่างเงี้ยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมและตัวละครนะครับหลักๆนะครับก็ต้องมีแทงแล้วก็ damage นั่นเองนะครับผมก็จัดประมาณนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยมีแทงมีนักรบมีนักฆ่านะครับธนูนะครับแล้วก็ support นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆก็จัดตามสิ่งที่เพื่อนต้องการได้เลยนะครับและนี่ก็เป็นกำลังต่อสู้หรือค่าพลังลบนั่นเองนะครับต่อไปนะครับเป็นเรื่องของภารกิจรายวันรายสัปดาห์นั่นเองเกมนี้เป็นระบบมือถือเนาะแล้วก็เป็นระบบ Idle Time ดังนั้นมันต้องมี quest ประจำวันหรือภารกิจประจำวันนั่นเองนอกจากที่เราจะต้องมากดพอตื่นนอนมาเนี่ยมากดเคลมตรงนี้ปาบ แล้วก็เล่นไปสักหนึ่งก็มากด เคลมตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องกดที่ประจำวันเพื่อสามารถกดมาได้จากเครื่องหมายบวกตรงนี้นะนี่กดบวกขึ้นมาแล้วกดภารกิจปึ้งโดยตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็จะมีภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ความสำเร็จนั่นเองนะครับโดยที่ความสำเร็จเนี่ยท่านเพื่อนเก็บแต้มไปเรื่อยเนาะเพื่อนๆจะสามารถเปิดกล่องตรงนี้ได้ภารกิจรายสัปดาห์เพื่อนๆก็สามารถอ่านได้ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วมันก็จะมีเกรดข้างบนเพื่อนๆก็สามารถ เก็บภารกิจเก็บของได้เหมือนกันนะครับภารกิจรายวันก็เช่นกันต้องทำทุกวันนะจะได้แบบว่าเก่งขึ้นไวๆนะครับเพราะว่ามันก็จะแจกของที่เอาไว้อัพตัวละครของเราอัพเลเวลID ของเราได้มากขึ้นนั่นเองต่อไปคุณผู้ชมนอกจากนะครับเกมนี้มีความปั่นมากๆของตัวละครแล้วมันมีความปั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถจับชาวบ้านมาเป็นข้ารับใช้เราได้ด้วยนะคุณผู้ชมซึ่งเพื่อนๆสามารถไปจับนะครับรายวันนะครับโดยที่ไปกดที่ถิ่นฐานตรงนี้ครับเป็นรูปบ้านกดที่เข้าไปปึ้งเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าอันนี้ผมจับเพื่อนๆมาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นข้ารับใช้แล้วนะครับมันก็จะมีสัตว์เลี้ยงแบลหรืออะไรต่างๆเนาะช่วยกวาดบ้านถูบ้านต่างๆนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนคนใหม่เนี่ยแบบว่าแกล้งๆเพื่อนเอามาปั่นนะแกมาเป็นลูกน้องซิเพื่อนๆสามารถกดไปที่นายบ่าวตรงนี้นะนี่อุ้ยผมเร็วมากขึ้นผมสามารถจับเพิ่มได้พอดีจับให้ดูเลยนะครับอันนี้มันใช้พลังกายเห็นป่ะมันจะมีค่าสายฟ้าแล้วกดใช้ปึ้งแล้วเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะจับใครเราจับคนนี้ได้ไหมร่างอิสระหรอคืออะไรอะ ลองไหม ไปดินี่มันก็จะมีแบบฉากต่อสู้นะครับนี่เราก็จะเห็นแบบมีการต่อสู้กันเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าเราจะเร่งความเร็วก็ได้นะครับหรือว่ากดข้ามตรงนี้ก็สามารถกดได้อ่ะอันนี้จับสำเร็จนี่เราก็จับคนนี้มานะครับพอจับสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ในบ้านเราดีไปก่อนเป็นค่ารับใช้สุดๆก็คือเป็นเกมที่ปั่นพอสมควรเลยนะประมาณนี้ประมาณนี้อ่ะไหนๆเข้าถึงตรงนี้แล้วนะครับนอกจากจับค่ารับใช้มาแล้วเนี่ยเราก็สามารถทำอาหารได้ด้วยนะครับเราก็สามารถกดเมนูตรงนี้แล้วเราก็เก็บตรงนี้ได้นะครับพอสมมติเราเก็บอาหารเนี่ยที่เราทำเนี่ยเราก็ได้ทรัพยากรมานั่นเองอย่าลืมนะครับชวนเพื่อนมานะครับแล้วก็ปั่นเพื่อนครับโดยการจับนะครับว่าเป็นค่ารับใช้นะคุณผู้ชม
X Dogs. Download to get 999 draws.
ต่อไปนะครับเป็นระบบสุดฮิตที่ขาดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมนั่นคือระบบ PVP PVJ นั่นเองนะครับซึ่งเข้าไปยังไงเพื่อนๆสามารถไปที่โหมดต่างๆลง dungeon หรือ PVP ได้จากตรงนี้นะนี่กดตรงนี้ปึ๊บแล้วเพื่อนๆนะครับก็ไปกดที่การแข่งขัน arena อารีใจเนี่ยผมมีตั๋วในการแข่ง arena ใช่ปะเราสามารถเลือกได้จะสู้กับใครนะครับมันก็จะมีพลังต่อสู้ว่าของคนอื่นเท่าไหร่แล้วมันก็จะบอกพลังต่อสู้เราอันนี้อยู่ประมาณ 500,000 นะของผมอ่ะงั้นเราก็สู้อุ้ยเราสู้ไม่ไหวหรอก1 ล้านเราสู้คนนี้ละกันอ่ะกดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถดูการต่อสู้ได้นะอันนี้ผมเร่งความเร็วอยู่อ่ะ ก็จะเห็นนะครับว่าเราชนะได้หรือจะกดข้ามก็ได้อย่างที่บอกเนาะถ้าข้ามก็ข้ามไปเลยนี่ก็จะสำเร็จไปเลยแล้วก็ได้แต้ม PVP มาถ้าสมมติแต้มPVP เราหมดแล้วสามารถซื้อตั๋วตรงนี้ได้ด้วยนะคุณผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ PVP ต่อไปนะคุณผู้ชมเป็นระบบที่จะต้องมีเลยในเกมสมัยนี้คือระบบกิลด์นั่นเองหรือระบบพันธมิตรคุณผู้ชม ซึ่งเกมนี้มีระบบกิลหรือพันธมิตรได้นะครับโดยที่เพื่อนๆกดสมัครธรรมดานี่แหละสามารถกดตรงนี้นะพันธมิตรนี่พอกดเข้าไปแล้วนะครับก็จะมีนะครับตีบอสนี่ตีบอสรายวันนะครับอย่างที่เราทราบกันแล้วก็ได้ของรางวัลต่างๆมานะคุณผู้ชมแล้วก็นี่อันนี้สำคัญมากนะนอกจากเราจะอัพตัวละครของเราเนาะแบบว่าให้มันเก่งกาจในทีมแล้วเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมเราก็ต้องดูว่าเราชอบนะครับที่จะเล่นสายไหนคุณผู้ชมและเราสามารถมาอัพ skill ตรงนี้ได้มันก็ใช้แต้มตรงนี้เนาะแล้วก็เหรียญตรงเนี้ยเหรียญกิลอะไรอย่างนี้นะในการอัพแต้มซึ่งถ้าเราอัพเนี่ย ในภาพรวมของทีมเราเนี่ยก็จะเก่งขึ้นนะครับตามแต่ละสายนั่นเองดังนั้นเราก็ต้องเลือกดีๆนิดนึงเนาะว่าอยากจะเล่นสายไหนนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่เป็นแม่สาวสุดเซ็กซี่ตรงนี้นะคุณผู้ชมก็สามารถดูได้ว่าในทีมเรามีกี่คน กดออกจากกิลยังไงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยนะครับแล้วก็สามารถดูนะครับว่าสิ่งความเคลื่อนไหวเนี่ยในกิลเป็นยังไงบ้างสามารถดูตรงบอร์ดตรงนี้ได้เลย add มาได้นะครับถ้าดูแล้วกันว่าผมเนี่ยอยู่กิลไหนอะไรยังไงสามารถทักทายกันได้นะครับหวังว่าเราจะได้อยู่กิลเดียวกันนะต่อไปนะครับเป็นเรื่องของลงดันไต่หอจริงๆแล้วมันก็มีระบบอื่นด้วยแหละเพื่อนๆสามารถเนี่ยมาดูหลายๆระบบล่วงหน้านะครับตรงที่หนังสือนี้ได้เห็นปะแต่ว่าอันเนี้ยเลเวลผมยังไม่ถึงมันต้องแบบผ่านด่านเท่าไหร่ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมันสามารถลงดันได้นะครับนอกจาก PVP แล้วก็จะมีหอเกียรติยศนี่เห็นปะเราอยู่ขั้น70มันก็จะบอกว่าต้องใช้ปริมาณพลังเท่าไหร่สมมติลองกดท้าทายปุ๊บสามารถเร่งได้นะหรือว่ากดข้ามไปดูจุดสิ้นสุดได้เลยอ่ะท้าทายล้มเหลวอันนี้มันก็จะให้เราอัพตัวละครหรืออุปกรณ์นะคุณผู้ชมค่อยๆใช้เวลาเนาะเป็นระบบ idle time นะเราอาจจะเปิดกล่องไปเรื่อยๆนะจากตรงนี้จนกว่าจะได้ตัวละครใหม่มาอัพหรือรอเวลาเก็บอันนี้นะครับในการอัพอาวุธหรือเราค่อยๆเก็บแต้มอาหารสุนัขแล้วค่อยมาอัพของของเราก็ได้นะครับแล้วเราค่อยไปท้าทายใหม่ซึ่งตรงนี้ท้าทายอ่ะมันมีสิ้นสุดนะเพราะว่าอะไรมันมีหัวใจคุณผู้ชมซึ่งมันจะ regen มาเรื่อยๆเห็นปะมันจะบอกว่าอีก28นาทีได้อีก1หัวใจอะไรประมาณนี้เราก็กดมาท้าทายได้บ่อยๆเหมือนกันนะครับอีกอันนึงนะครับก็เป็นเรียกว่าอะไรบอสโลกเหรอศัตรูประหลาดบุกอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถท้าทายใน1วันเนี่ยได้หลายครั้งเพื่อให้ได้แต้มสูงสุดเหมือนจัดอันดับอ่ะคุณผู้ชมถ้าเราได้อันดับดีนะเราก็จะได้แต้มดีนะคุณผู้ชมนี่อ่ะสมมติเรากดท้าทายปึ้ง เห็นปะ701,000มันก็จะบอกว่าอันนี้เราเป็นอันดับ2อยู่นะครับที่1เขาอันดับเท่าไหร่ที่1เขา9แต่นะครับก็ไม่แปลกเราได้อันดับ2นะครับมันก็จะมีสัตว์ประหลาดบุกรุกนะครับกับสัตว์ประหลาดระดับราชันนะคุณผู้ชมแล้วกดแต่นี้ผมได้ที่1อะดิเราก็สามารถท้าได้ ป้าบ เห็นปะแล้วถ้าท้าทายอีกนะครับเห็นว่าพลังเรามาระดับหนึ่งแล้วสมมติว่าหลักการนะผมว่าก็คือสมมติในวันนี้เราอัพพลังจนถึงสุดแล้วก็ลองมาตีดูแล้วถ้าอัพอีกก็ลองมาตีอีกเผื่อเราจะได้ลำดับที่มากขึ้นนะครับแล้วเราก็จะได้สิ่งของด้วยนี่เห็นไหมมันก็จะมีแต้มต่างๆใดๆนะเรียกว่าบอสโลกแล้วกันเนาะนะครับนี่แล้วได้จิ๊กซอว์สีแดงด้วยนะ รถสแบนแตนอันนี้สามารถเลือกได้เลยว่าจะเปิดเป็นอะไรนะครับอย่างที่บอกมันสามารถอัพตัวละครได้ประมาณนี้ต่อไปเป็นเรื่องของกาชานั่นเองนะครับที่เราเรียกติดปากนะครับเราสามารถมาเปิดกาชานะครับได้ที่ร้านค้าสัตว์เลี้ยงตรงนี้คุณผู้ชมกดเข้าไปปึ้งนี่ไงน้องหมาชิบะเทวดาที่แสนน่ารักของเราที่ช่วยชีวิตเราเอาไว้นะครับในพูดถึงกาชาเนี่ยมันจะมีร้านค้าสัตว์เลี้ยงกับร้านค้าของเล่นนะครับผมซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะครับแล้วก็เปิดฟรี1ครั้งนะครับทั้ง แต้มร้านค้าสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ ร้านค้าของเล่นนะครับจะได้เป็นอุปกรณ์มาสามารถดูตัวอย่างรางวัลได้ด้วยนะนี่กดเข้าไปนี่มันก็จะมีอุปกรณ์นะครับที่ทำให้ตัวละครของน้องหมาเราเนี่ยเก่งขึ้นสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันนะครับเราก็สุ่มนะครับเราก็จะได้แบบจะมีอัตราการสุ่มบอกไว้ให้เราด้วยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็สามารถมาสุ่มได้ทุกวันนะครับมันจะใช้ตั๋วประมาณนี้นะครับผมเคล็ดลับนิดนึงนะครับทั้งตั๋วตรงนี้นะ แล้วก็ เหรียญตรงนี้นะพยายามอย่ากดซื้อจากตรงนี้นะครับถ้าเราจะซื้อจริงๆนะครับให้กดที่ด้านนอกนะครับนี่เพื่อนๆสามารถมากดที่ตลาดมืดได้กดเข้าไปครับปึ้งเห็นปะอันนี้ผมซื้อไปแล้วนะจะเห็นว่าตั๋วเนี่ยมันใช้แค่ 2,500 เองในนั้นมันเหมือนว่าจะใช้แบบประมาณ300อะไรอย่างงี้ปะรวมถึงอันนี้ด้วยนะครับมันก็จะใช้แต้มน้อยลงเห็นบ้างมีส่วนลดลบ 33% ลบ 60% ลบ 16% ก็คือถูกกว่าที่เราไปซื้อแยกนะมาซื้อเป็นแพ็คแบบเนี้ย ถูกกว่านะครับใน ร้านตลาดมืดนะครับผมโดยตอนนี้นะครับคือเกมเนี่ยเขาแจกด้วยนะคุณผู้ชมแจกเยอะพอสมควรนอกจากแจกในเกมนะมีแจกในชีวิตจริงด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับคนไหนสนใจนะครับก็สามารถไปติดตามข่าวสารนะครับในการแจกอย่างละเอียดนะครับที่ Facebook ของเกมนี้ได้นะครับผมซึ่งเกมนี้แจกเวอร์เกินนะครับของรางวัลก็มีตามนี้เลยครับปึ้งขึ้นรูปให้ดู เพียงแค่เพื่อนๆนะครับโหลดเกมนี้ในช่วงเวลาดังกล่าวนะคุณผู้ชมแล้วก็ทำค่าพลังลบเยอะๆนะครับก็คือเก่งกาจนั่นเองแหละก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับของรางวัลใหญ่ๆต่างๆมากมายเลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับเกม X Dogs นั่นเองนะครับหวังว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะชอบนะเพราะส่วนตัวชอบเพราะว่าเกมมันปั่นเกินมัน ผ่อนคลายอะแค่มาดูน้องตัวละครมันก็ดูผ่อนคลายมันปั่นๆดีแล้วนะคุณผู้ชมก็สามารถดาวน์โหลดนะครับได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมใครมีข้อแนะนำอะไรหรือคำถามอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับเย้
Hình như anh nói anh yêu em rồi.
I'm waiting.